ห้าศูนย์ห้าศูนย์อัลฟาไอทีมหนึ่งเรียกทีมสอง
ที่ทีมสอง
ตอนนี้ทีมหนึ่งถึงพื้นที่ดอกแล้ว
เรา
ลง
เอาขึ้นไปเกยหาดเลยเดี๋ยวมันไหล
ลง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  จะกำล้ำก่อน
ห้าศูนย์เดี๋ยวทีมหนึ่งกำลังตามขึ้นไป หนึ่งร้อยขอล่างขอล่าง
ลงจากเรือครับ
เล่นทีมเทคไว้
ปิดช่อง ห้าศูนย์ทีมหนึ่งฝากดูทางนี้ให้เราด้วยเรา
ไปฝึกใช้ปืนปะเนี่ย
นอนไปเรื่อยๆแล้ว
ลองวะล่ะ
ห้าศูนย์รับทราบแล้ว
ไม่เอาแล้วตกตกใจแล้วลื่นสะดุดปืนยิงปืนตัวเองตาย
เอาปืนขึ้น
เอ้าแต่
เงียบๆไป
แต่จังหวะนั้นชอบเป็นจังหวะพลิกเกมไม่ใช่เหรอ
ภูมิมี tower ข้างหลังอีกตัว
ห้าศูนย์
มันซ้อนกันอยู่
เอ่อทีมสามอยู่ที่ โอ พี วัน แล้ว
โอเคให้พิธีไปครับ
ไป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 
ห้าศูนย์รับทราบ อ่าทีมหนึ่งช่วยเอ้ยจากทีมสาม
รับทราบ
สักครู่สักครู่รถติดครับโอ ห้าศูนย์ถึง เอช วี ที คุณปรับเป็นคลื่นหนึ่งสองสามด้วยเปลี่ยน
ศูนย์ทราบเดี๋ยวเราเราปรับเข้าไป
ห้าศูนย์ห้าศูนย์อ่าทีมหนึ่งเรียกทีมสอง
ห้าศูนย์เอ่อมีฮอข้าศึกบินเหนือหัวเหนือปราสาททำการหมอบก่อน
ทุกคนหาที่ cover ฮอข้าศึกบินเหนือปราสาท
เอพีทีเข้าไปหาใต้ต้นไม้ครับ
ห้าศูนย์ห้าศูนย์ทีมหนึ่งเรียกทีมสอง
นี่ทีมสอง
ตอนนี้ทีมหนึ่งเจอ enemy เลยอยู่ที่บ้านไม่สามารถไปที่เขาสามห้าได้
เอ่อมีเยอะปะพอจะเก็บแบบเงียบๆได้ไหม
อ่าห้าศูนย์เดี๋ยว เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยว ถ้าจะผลผลยังไงเดี๋ยวเราจะติดต่อไปอีกทีเอา
ไปข้างหน้า
ห้าศูนย์ทีมสองทีมสามเห็นเฮลิคอปเตอร์บินออกไปยัง
ไปเลยเหรอ
เอาผมไปเลยครับตามไปเลย
ห้าศูนย์ตอนนี้บินออกไปแล้วเปลี่ยน
หนึ่งสองสามคุณแอร์พอร์ตพร้อม engage ไหมป้อมอ่ะ
อย่างแน่นเลย
เดี๋ยวดิ
เป็นเรือติดอาวุธ
เฮ้ยแล้วป้อมอาซิมุตหกศูนย์เนี่ย
ไม่ทราบครับเห็นแค่ลางๆ
การเลยไม่ใช่
static สองตัว
หัวยังอยู่อยู่เลยเนี่ย
เออหัวยังอยู่อยู่เลย
ห้าศูนย์คาดว่าเป็นเรือติด
มันเอามันเอาตรงไหนไปไม่ขี่
หมดไป north west
ไม่รู้ยิงเยอะมากเลยไม่เห็นมีอะไรตายเลยโห
หนึ่งสามคุณ engage ป้อมทาง west หรือยังอะ
ฮะ
หนึ่งสองสามป้อม down หมดแล้วเปลี่ยน
ทำไมผมยังเห็นมันยืนหัวโดดอยู่เลยอะ
คนใหม่มันขึ้นมาเนี่ย กำจัดใหม่
โห static รุ่นใหม่ด้วยนะ
แจ้งเบรกเบรก ตรวจพบฝั่งตรงข้ามทางด้าน north ของเรามี patrol กำลังมุ่งหน้าจาก south มา north จาก south มา north
อะไรนะ
หนึ่งสองสามแจ้งคุณแอม ป้อมหันไปทางคุณ
นี่ไงดูนี่ไง
ร้อยไปแล้ว นอนวัด
ห้าศูนย์ห้าศูนย์แจ้งครับ
ขออนุญาตแทรกจากเนินสามสิบหกไปไปทางหัวหน้าครับเนินสามสิบหกจาก south ไป north
แอร์พอร์ตยังอยู่ไหม
อยู่อยู่อยู่เขาอยู่ครบสามคนเลย
อยู่อยู่
อยู่อยู่ถอนไปถอนออกไป
ห้าศูนย์ห้าศูนย์ตอนนี้ อ่าตอนนี้ทีมสามถอนออกมาจาก โอ พี วัน ทีมสามถอนจาก โอ พี วัน เปลี่ยน
ถอยกลับไปที่เรือเลยก็ดีกว่า
คนละ ยังไม่เอาเรื่องที่
หนึ่งสองสามครับ ทีมสามทีมสามทุกคนพยายามกลับเรือกลับเรือกลับเรือ
เป็นไงบ้าง
กับเรือกับเรือ
เอ่อห้าศูนย์ตอนนี้ทีมหนึ่งอยู่บนเขา
กับเรือดวนดวนดวน
ถอนเลยเหรอ
ให้ขึ้นไปทาง ศูนย์แปดห้าศูนย์หกได้ไหมตอนนี้เราอยู่ปีสอง
ห้าศูนย์แจ้งครับข้าศึกมาขึ้น static ใหม่ระวังด้วยเปลี่ยน
ห้าศูนย์ทีมหนึ่งรับทราบ
บูทีมกับหมอไปเจอที่เรือนะผมลงหน้ามาแล้ว ก็ได้ไปไหน
หนึ่งสองสามเดี๋ยวเราไปที่จุด drop จุด drop เร่งด่วนเลยเร่งวิ่งมาด่วนเลย
รับทราบ
เรือทีมกับเฮนวิธีจะล่วงหน้าไปแล้วนะครับ
รับทราบ blue team ด่วนเลย เดี๋ยวแต่พอจะเพิ่งไปรอ blue team ก่อน
วัดอยู่ไหม
ครับผม เออ
เลสอยู่จุดดอกเปลี่ยน หนึ่งสามได้ยินเลสไหม
ทราบในทีมกำลังไปเสริม
เลเซอร์ใคร
หลบซ้ายให้หน่อยครับผม ปอนซี่ครับ
ห้าศูนย์แจ้งพิกัด friendly ที่ศูนย์แปดสี่ศูนย์สามสอง และจุด บี วัน เปลี่ยน
รับลูกกระสุนสูงเหลือเกินนะครับ
อ่าโซนเอ่อทีมหนึ่งอยู่ไหนไอ้ทีมสามอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องเราอยู่ที่ โอ พี ที และจุด บี วัน
อาคารหลังแรกเคลียร์มีรถใช้งานได้หนึ่งคัน
รับทราบพา เอช วี ที ไปหลบที่นั่นเลย
เข้ามาเลย
จากเลและบ้านออเคลียร์ออเคลียร์เปลี่ยน
เอาทราบ หัวหน้าจะให้โฮรอหรือว่าเราจะไปจุด บี ทู เลยเปลี่ยน
Blue team Blue team ย้าย เอช วี ที มาทางบ้านที่ผมอยู่เอ่ออยู่ทาง north west ของคุณเปลี่ยน
คุณรับทราบครับ
Red regroup ที่นี่ Yellow แจ้งสถานการณ์ด้วยภายนอกเป็นไงบ้าง
กำลังนำตัวไปครับ
Yellow team ยังอยู่ไหมเปลี่ยน
ยังอยู่ยังอยู่ข้างนอกโล่งข้างนอกโล่งไม่มีอะไร
ดูหลังให้ด้วยดูหลังให้ด้วยเปลี่ยน
รับทราบรับทราบ
ไอ้ทีมคุณตามผมมาดูพื้นที่ด้านหน้าหน่อยว่าอาจจะเคลียร์ไหมถ้าจะส่ง เอช วี ที
ว้าว ดูความรู้มาสิ
เออหนึ่งสามหนึ่งสองสามขอสอบถาม sniper ทีมไหนฮะอยู่บนหลังคา
แล้วเขาจะมีอาจจะข้างบนนะครับมีดาดฟ้า
เอ วี ที ไปแอบในห้องไว้ ตะวันลิงไปแอบในห้อง
แจ้ง เอช วี ที ขึ้นไปดูบนสถานการณ์บนชั้นสองครับผม
กันหมดทำไมหรอครับโว้ข้างล่างอยู่ตั้ง
เออ
ลงไปก่อนลงไปก่อนผม เอ วี ที คุณลงไปอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะให้คุณเคลื่อนที่ไปทางบ้าน
เริ่มต่ำน็อต
นู้นหมอฉันจัดการหมดแล้ว
อืม คนดีเลย
เจอฉันก็ข
นอนสบายเชียว
ชาโวมีอะไรจะสารภาพ
มีอะไร
มีใครเจ็บอีกไหม
วันนี้จะลืมแม็ก
ฮะ
ลืมเอาแม็กปืนมา
จะบ้าเหรอ
ทีม standby
ระวังนะ
นอกจากลืมแม็กปืนมาแล้วเอดีบีวิ่งอันเกตมาสองตัวยิง
บ้านฝั่งนู้น
Yellow team standby ตรงจุดขมลเหนือ บี สองครับ
เรือ friendly
เท้าหน้าเข้ามาแล้วฮะ
ห้าศูนย์ห้าศูนย์ทีมสามจะนำเรือและ เอช วี ที เข้าไปที่ปราสาทจากทาง south
เอ วี ที กำลังขึ้นเรือ
ขึ้นแล้ว
คุณ on board
เดี๋ยว on board
เพื่อน on board
ยังยัง
on board
Yellow ทีมหัวหน้าได้ได้กล่องแล้วเหรอครับ
สาม เอ วี ที ทีมผมก็ เอ วี ที ขึ้นเรือแล้ว
อ่าเขาให้เฉพาะ เอ วี ที ขน เอ วี ที อย่าไอเรือลำนั้นอย่าไปทาง west
ไม่ทัน
ทาง west ไม่มีการคุ้มกันคุณพยายามใช้เส้น east หลัก
เอาแล้วถ้าจะให้ข้ามสะพานแค่เรือมันแน่เลย
ชอบจริงๆว่ะ
ระวัง friendly ในน้ำด้วยอย่าทับหัว
เอ้ยอะไรเนี่ย
คือเขาจะให้นี่ไงให้ให้เอาเอาเรือออกไปเลยไง
ชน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 พอพอพอไปได้แล้ว
ห้าศูนย์แจ้งครับตอนนี้เรือฝั่งแล้วกำลังเข้าไปที่ปราสาทถึงทีมข้างในระวังด้วย
บอกหัวหน้าคุณนี้ขอคำแนะนำในการเข้าหน่อย
ไปตามผมมาไม่ต้องฟังหัวหน้าแล้ว
ดีมาก
ไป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 
อ้าวแล้วทีมไม่ต้องอยู่ที่เรือเหรอ
ไม่ต้องแล้ว มีฉลับวิ่งผ่านไปวิ่งผ่านไปวิ่งผ่านไป
หัวหน้าให้เข้าทางปราสาทหน้าปราสาทถูกต้อง
เอาลิงไงอ๋อโอเค ไปไปไปช้าช้าช้าไป
Red team blue team เอา เอช วี ที เข้าไปเอาแพ็กเกจเลย
บ้านหลัง
เช็ค friendly ด้านในด้วย
friendly เข้ามาเคลียร์แล้วถูกต้อง
ถูกต้องถูกต้อง
friendly เคลียร์แล้ว
มาแล้ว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 
บ้านหลังไหน
หาหาเลย
ไปด้วยกัน
กำลังไหลซ้ายกำลังไหลซ้าย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อันนี้คือกล่อง
กองกองกอง
แล้วคอมพิวเตอร์ล่ะ
อ่ะเอาไปเอาไปรวมไปทางทางออกก่อนหาคอมพิวเตอร์ก่อน
กำลังขึ้นชั้นสอง
เราเข้าเคลียร์ข้างในไหม
แจ้ง contact north west
โอ้โหเคลียร์แล้ว
เจ็บไหมล่ะเฮ้ยลบก่อนลบก่อนลบก่อน
ไปถอยออกมาถอยมาหาที่มันกำบังก่อน
แมงกระสุนมาข้างหัวเลย what the fuck
ไปคันเอาไปกันเอาดิ
มุมนี้กำลังดี มุมนี้ปลอดภัย
โอ้ตายตาย
ปราสาทนี้มีใครเคลียร์หรือยัง
เออหนึ่งสองสามแจ้ง contact north west ไม่ใช่ friendly ไม่ใช่ friendly
Engage เลย
เฮ้ยมีเสียงร้องมาจากไกลเลย
แจ้งระยะสามร้อยห้าสิบห้า
ตัดปืนตัดปืน
รับทราบรับทราบ
คุณเอ็กระยะสามร้อยห้าสิบห้า north west
North west จากทางไหน north west จากทางไหน
north west จากปราสาท north west จากปราสาท
รับทราบรับทราบ
ทีมหนึ่งจะว่ายน้ำข้ามมาก็ได้
ในบ้านเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวยิงยิงกันแล้วมันวิ่งลง
ห้าศูนย์ทีมหนึ่งตอนนี้ติดพัน sniper อยู่เปลี่ยน
ตึกเคลียร์
red team แยกมาหาพักเกตครับ ไม่ต้องมาอยู่กับบู
อ่าคุณกิเพนไปเคลียร์
เอช วี ที อยู่ในปราสาทแล้วหรือยัง
ขึ้นชั้นสองกำลังขึ้นชั้นสอง
เข้าไปแล้วครับ
ห้าศูนย์ห้าศูนย์เข้าไปแล้วเปลี่ยน
โอเคค้นหากับทีมที่อยู่ข้างในได้
คอมป่ะ
ไม่เห็นครับผม
ห้าศูนย์ห้าศูนย์จากทีมไวรัสวิทยาครับเราเจอแต่กล่องไวรัสเปลี่ยนเลยไม่เจอคอมพิวเตอร์
ห้าศูนย์รับทราบเดี๋ยวทีมสอง
red team ครับแยกมาหาแพ็กเกจครับไม่ต้องไปอยู่กับบูรอบที่สาม
ทำไมผมได้ยินเสียงคุยอยู่ตรงนี้
กำลังลงกำลังลงกำลังลง
เสียงคุยอะไร
เสียงคุยอะไร
เห็นเห็นเห็นหินตรงนู้นไหม
อ่าเห็นเห็น
แจ้งครับบ้าน
ว่าแล้ว
หน้าเฟรลี่เจอแพ็กเกจหรือไม่เปลี่ยน
เขาบอกว่าเจออันหนึ่งอะเปลี่ยน
เป็นอะไรครับโน้ตบุ๊กหรือกล่อง
เป็นกล่องเป็นกล่องโน้ตบุ๊กหาไม่เจอ
ครับห้าศูนย์มีทีมไหนอยู่ใน
เจอแพ็กเกจที่สองแล้วนะ
มีทีมไหนอยู่ในบ้านไหม
ฝาก red team ให้อยู่กับไอ้นั่นน่ะไอ้ เอช วี ที มาบ้านทาง south west หน่อย
อยู่ในบ้านปราสาทแล้วถูกต้อง
เขาบอกบ้านเซา
ห้าศูนย์ห้าศูนย์ เอช วี ที ไปที่บ้านทาง south west เปลี่ยน
โอเค
ห้าศูนย์ทีมหนึ่งอยู่บ้านหน้าปราสาทเปลี่ยน
เราสามประสาน เอช วี ที มาหาผมทาง south west หน่อยครับ
รับทราบกำลังข้ามไป
โอ้ย
หนึ่งสองสาม เอช วี ที โดน pin down อยู่ในลานโล่งนะครับผมนั่น cover area กันยังไงนะ
บนหัวเราเนี่ย บนหัวเราบนหัวเราเสียงปืนมันอยู่บนหัวเราเลยเนี่ย
ครับผม
หน้ากากหน้าต่างชั้นริมนี่แหละ หนึ่งสองสามโอลิงรอดไหมเนี่ย
โอลิงยังอยู่ตรงนู้น
ยังอยู่กับผมครับผม
ทราบทราบทราบ
สอง
บูมชั้นบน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 หน้าต่างชั้นบนเสียงปืนอยู่ข้างบน หาวิธีไปหามันให้ได้เร็ว
ห้าศูนย์ห้าศูนย์ทีมทีมหนึ่งทีมสามที่อยู่ภายนอกจะตามไป regroup กับท่านเปลี่ยน
มันต้องประสานกันแล้วแหละ
ห้าศูนย์ตอนนี้ต้องระวังหน่อยเพราะตอนนี้มี sniper อยู่ในพื้นที่ปราสาทเนี่ย
ไม่แน่ใจน่าจะได้มั้ง
ใช่ไหม
หลังซ้ายมือเราเนี่ย
โอเค
ลิงอยู่ไหนอะ
สอบถามหัวหน้าครับ
นู่นอยู่หลังบ้าน
ว่า
ไม่เห็น
โอลิงบ้านโอลิงหนึ่งสองสามโอลิงบ้านนั้นแหละ
กำลังไป
อันนี้คุณปอนเป็นนักไวรัสใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ผมต้องอยู่กับกล่องนี้
โอเคครับผม
แต่ผมต้องรอโอลิงเคลียร์ก่อนเพราะเราออกง่ายกว่า
ปากประสาทปอนซี่หยิบแพ็กเกจอันนั้นเราเตรียมถอนเลยครับไม่ต้องสนใจทีมอื่นแล้ว
เคลียร์ไปหยิบไปหยิบของ
อ่า เอ้ยบ้านนี้เคลียร์ระวังไวรัส
บูทีมสีเขียวปอนซี่ครับเดี๋ยว red team จะดูแฮกเกอร์
หนึ่งสองสามต่อจากปราสาท smoke ด้วย smoke ด้วยมี sniper อยู่ในพื้นที่
หนึ่งสองสามเอ่อ เอพีทีหยิบไวรัสไปแล้วกำลัง cover ไปที่เรือเปลี่ยน
smoke ด้วย smoke ด้วยตอนกลับมาที่เรือ เราไม่หาไม่สามารถหา sniper ได้
รอก่อนนะจะเพิ่งออกไฟนะ
smoke ขาวนะเปลี่ยน
แจ้งครับ red team หลุดมาทาง blue team คนหนึ่งครับ
Yellow smoke out ด้วย
ไปแล้ว
ไม่เจ็บไม่เจ็บรอก่อน
โอ้วันนี้ผิดพลาดเยอะมาก
เออ นั่นแหละดีมากแขวนมาเลย
คู่ครับตอนนี้แพ็กเกจตกน้ำเปลี่ยน
กำลังอาทีวี
เดี๋ยวนะตกน้ำ
ได้แล้วได้แล้ว
แก้ไขขึ้นเรือแล้วเตรียมถอนเปลี่ยน
มามาคุณก๊อต
ถอนออกไปก่อนเลย
เพื่อนนอนบอด
เบียร์อยู่ไหน
ถอน
เอ้า
เบียร์อยู่ไหนสองสามถอนกลับ base ได้เลยเมื่อขึ้นแล้ว
เบียร์อยู่ไหน
มาแล้วเบียร์
อยู่ใต้น้ำครับ
โอเคไปขึ้นแล้ว on board on board on board
ไปเลยไปเลยไปเลย
เดี๋ยวกลับฐานเลยเหรอ
ห้าศูนย์ห้าศูนย์แพ็กเกจออกเกาะเปลี่ยน
เขาบอกว่าหากล่องไปแล้วเหรอ
ห้าศูนย์เทปเกียวเกาะแล้วทุกหน่วยถอนถอนถอน
ตอนนี้คือผม